สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ วิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ โรงเรียน Piyabut Suksa กรนะคะ สอนโดยครูวิรยาชิดชลทานนะคะ หรือเรียกง่ายๆว่าครูสิค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการเรียงลำดับจำนวนค่ะ ถ้าอยากเรียนรู้แล้วไปกันเลยค่ะ กลับมาพบกับครูสิอีกแล้วนะคะ ในคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ วันนี้นะคะต่อด้วยการเรียงลำดับจำนวนนะคะ การเรียงลำดับจำนวนนะคะ นักเรียนก็สามารถเอาเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนมาใช้ได้นะคะ ไปดูกันเลยนะคะ การเรียงลำดับจำนวนนะคะ วันนี้ครูสิจะยกตัวอย่างรถบรรทุกนะคะ เดี๋ยวให้นับค่ะว่ามีกี่คัน มีทั้งหมดกี่คันคะ4คันนะคะ คันแรกบรรทุกเลข 21 มา คันที่ 2 22 คันที่ 3 23 คันที่ 4 24 นะคะ สังเกตนะคะ นักเรียนต้องสังเกตว่าตัวเลขเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ 21 ไป 22 ไป 23 24 นะคะ ทีนี้ครูซีมีคำถามค่ะ คำถามของครูซีคือจำนวนข้างต้นจำนวนใดเป็นจำนวนน้อยที่สุด ตอบได้ไหมเอ่ยจำนวนอะไรคะ คือ 21 นะคะ น้อยสุดนะคะ ทีนี้มีอีกคำถามหนึ่งค่ะ รูปแบบจำนวนเพิ่มขึ้นหรือลดลง ถ้าเราพิจารณาทางซ้ายไปขวา ทางซ้ายไปขวาเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ 21 22 23 24 มันเป็นรูปแบบที่ เพิ่มขึ้นค่ะ ถูกต้องแล้วเหมือนที่นักเรียนคิดเลยใช่ไหมคะ ทีนี้ทางซ้ายจะเป็นจำนวนที่น้อยที่สุด แล้วมันเพิ่มขึ้นไปทางด้านขวามือใช่ไหมคะ ฉะนั้นจำนวนที่มากที่สุดขวามือคือเลขอะไรของเราคะ เลข 24 นะคะ ทีนี้มาดูเลยค่ะ ถ้าเป็นการเพิ่มขึ้นจากซ้ายไปขวาเราจะเรียกว่าการเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากค่ะ สังเกตนะคะว่าตัวที่อยู่ซ้ายมือสุดคือจำนวนที่น้อยที่สุด แล้วตัวที่อยู่ขวามือสุดคือจำนวนที่มากที่สุดค่ะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ วันนี้ครูสีมีรถบรรทุกมาให้อีกแล้วค่ะ รถบรรทุกของครูสีจะมีกี่คัน เราไปดูกันเลยค่ะ มาเรื่อยๆนะคะ มีทั้งหมด 7 คันนะคะ โดยที่ครูสิให้รถบรรทุกมีตัวเลขมาด้วยค่ะ คันที่ 1 25 35 45 55 65 75 แล้วก็ 85 ค่ะ มีทั้งหมด 7 คันค่ะ ครูสิมีคำถามอีกค่ะ คำถามของครูสิคือจำนวนข้างต้นจำนวนใดเป็นจำนวนน้อยที่สุด คำตอบของเราคือ 25 นะคะ คิดเหมือนครูสิใช่ไหม ทีนี้คำถามที่ 2 คือ รูปแบบจำนวนเพิ่มขึ้นหรือลดลง พิจารณาจากซ้ายไปขวา เพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ ช่วยตอบหน่อย เป็นคำตอบคือ เพิ่มขึ้นค่ะ ให้นักเรียนสังเกตนะคะ ฝั่งซ้ายมือของนักเรียนจะเป็นตัวเลขที่น้อยที่สุด ฝั่งขวามือของนักเรียนจะเป็นตัวเลขที่มากที่สุด ฉะนั้นการเรียงลำดับจำนวนจะเรียงจาก น้อยไปมากนะคะ หรือมีเทคนิคง่ายๆก็คือ การเรียงลำดับจากน้อยไปมาก ตัวน้อยต้องอยู่ซ้ายมือขึ้นก่อน แล้วต้องเป็นตัวมากที่อยู่ขวามือตัวสุดท้ายนะคะทีนี้เรามาดูสถานการณ์ก่อนค่ะครูสิมีสถานการณ์ให้นะคะวันนี้คือมีนักเรียนนั่งเล่นตัวต่อกันนะคะ ทีนี้เรามาดูค่ะ มีนักเรียนทั้งหมด 3 คนนะคะ คนแรกมีชื่อว่าพี่ขุนค่ะ พี่ขุนมีตัวต่อทั้งหมดกี่ชิ้นคะ 12 ชิ้น คนต่อไปมีชื่อว่าต้นกล้าค่ะ ต้นกล้ามีตัวต่อทั้งหมดกี่ชิ้นคะ 35 ชิ้น ต่อไปคนนี้คนสุดท้ายเป็นผู้หญิงนะคะ มีชื่อว่าใบบัวค่ะ ใบบัวมีตัวต่อกี่ชิ้นคะ 28 ชิ้นนะคะครูสิมีคำถามค่ะในสถานการณ์นี้นะคะ คือให้นักเรียนนะคะ เรียงลำดับจำนวนตัวต่อที่ใช้จากน้อยไปมาก รู้ไหมคะว่าคนไหนมากกว่าคนไหนน้อยกว่า เราไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ครูสีให้ตัวเลขทั้งหมด 3 ตัวนะคะ คือ 12 35 และ 28 บอกแล้วว่าในการพิจารณานักเรียนต้องพิจารณาในหลักไหนก่อนคะ ในหลัก 10 คือแถบสีชมพูนะคะ หลัก 10 เรามาดูค่ะ ตัวแรกคือเลข 12 พิจารณาเลยค่ะ เลขโดดในหลัก 10 คือ 1 มีค่าเป็น 10 ค่ะ ต่อไป 35 มีเลข 3 อยู่ในหลัก 10 นะคะ มีค่าเป็น 30 ตัวต่อไป 28 มี 2 อยู่ในหลัก 10 นะคะ มีค่าเป็น 20 ค่ะ รู้แล้วทีนี้ว่าตัวไหนน้อยที่สุด คือเลขอะไรคะ คือเลข 1 ฉะนั้นเราจะได้ว่า 12 น้อยที่สุด แล้วตัวไหนมากที่สุดคะ ตัวเลข 3 นะคะ เราจะได้ว่า 35 มากที่สุดนะคะ ทีนี้จับเรียงลำดับได้เลยค่ะ รู้ตัวน้อยสุด รู้ตัวมากสุดแล้ว จับเรียงเลยค่ะ เรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากได้ 12 28 35 ค่ะ ดังนั้นเราก็เอา 3 คนนั้นที่เขามีตัวต่อนะคะ มาจับเรียงจากน้อยไปมากได้เลย คือ 12 ชิ้น 28 ชิ้น และ 35 ชิ้นค่ะ เก่งมากเลยนักเรียนของครูสินะคะ ต่อไปค่ะครูสิมีอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ โดยการที่เพิ่มตัวเลขขึ้นมาอีกค่ะ เรียงลำดับ 51 94 96 87 จากมากไปน้อย แตกต่างแล้วนะคะ ครั้งก่อนจากน้อยไปมาก ครั้งนี้จากมากไปน้อย โอเคนะ เริ่มนะคะ ทีนี้เรามาพิจารณาหลักอะไรก่อนเอ่ย หลัก 10 คือแถบสีชมพูนะคะ ทีนี้ดูค่ะ ตัวแรกคือ 51 หลัก 10 คือเลข 5 5 ในหลัก 10 มีค่าเป็น 50 ค่ะ เลข 9 ในหลัก 10 คือเลข 9 มีค่าเป็น 90 ตัว 96 มีเลข 9 อยู่ในหลัก 10 เหมือนกัน มีค่าเป็น 90 ต่อไปตัวนี้คือเลข 8 อยู่ในหลัก 10 มีค่าเป็น 80 สังเกตนะคะ บอกแล้วว่าใช้ตาดูหูฟังสมองคิดตามนะคะ นักเรียนสังเกตค่ะ 4 ตัวนี้ตัวไหนน้อยสุดคะ เลขอะไรเอ่ย เลข 5 ใช่ไหมคะ แสดงว่า 51 ต้องน้อยที่สุด โอเคนะคะ ทีนี้ต่อไปเรายังเรียงลำดับไม่ได้นะคะ เราติดอยู่นิดนึงค่ะ คือเรามีเลข 9 2 ตัวที่อยู่ในหลัก 10 ซึ่งถ้ามีเลขเหมือนกันในหลัก 10 เราต้องไปพิจารณาในหลักอะไรคะ หลักหน่วยค่ะ มาด้านนี้ได้เลย พิจารณา 94 และ 96 นะคะ หลัก 10 เราไม่พิจารณาแล้วนะคะ เพราะว่าเหมือนกัน เราไปพิจารณาหลักหน่วยได้เลยค่ะ คือ 4 กับ 6 เลขโดดในหลักหน่วยมี 4 นะคะ ก็มีค่าเท่ากับ 4 ค่ะ 6 อยู่ในหลักหน่วยนะคะ มีค่าเท่ากับ 6 เห็นได้เลยค่ะ ตัวไหนมากกว่าคะ เลขอะไรคะมากกว่า เลข 6 นะคะ ดังนั้นเราได้ข้อสรุปแล้วนะคะว่า 96 มากกว่า 94 แล้วก็รู้อีกอย่างหนึ่งว่า 96 เป็นตัวเลขที่มากที่สุดค่ะ จับเรียงลำดับได้เลยค่ะ เรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยได้คือ 96 94 87 51 นะคะ สรุปนะคะวันนี้ครูสิมี2แบบนะคะการเรียงลำดับจำนวน 1. การเรียงจากมากไปน้อย 2. การเรียงจากน้อยไปมากนะคะเทคนิคของครูสินะคะถ้านักเรียนอยากรู้นะคะคือ ถ้าเรียงจากมากไปน้อยตัวมากต้องขึ้นก่อนนะคะถ้าเรียงจากน้อยไปมากเราต้องเอาตัวน้อยขึ้นก่อนโอเคนะคะทีนี้มีแบบฝึกให้ทำนะคะไปดูกันเลยโจทย์ของครูสิคือ เรียงลำดับ 35 20 80 56 41 จากน้อยไปมากค่ะได้เลขอะไรเอ่ยช่วยครูสิหน่อย ตัวแรกคือ 20 ตัวต่อไปคืออะไรคะ 35 ตัวต่อไปคือ 41 ค่ะตัวต่อไป 56 ค่ะตัวต่อไปเลย 80 ค่ะเก่งจังเลยนักเรียนของครูสิเก่งจังเลยค่ะเห็นไหมฝึกคิดฝึกทำเราก็เข้าใจใช่ไหมคะทีนี้ครูสิอยากให้ไปเจอผู้ช่วยของครูสิอีกหนึ่งคนนะคะคือน้องจุ๊บจิ๊บค่ะเดี๋ยวเราจะไปทำแบบฝึกกับน้องจุ๊บจิ๊บกันเลยนะคะไปเลยค่ะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน เพราะเราคู่กัน
น้องๆ มาช่วยกันเรียงลำดับจำนวนเหล่านี้จากน้อยไปหามากกันนะคะ 12 14 13 เรียงลำดับจำนวนเหล่านี้จากน้อยไปมากได้ยังไงเอ่ย
18 15 19 เรียงลำดับจำนวนเหล่านี้จากน้อยไปมากได้อย่างไรเอ่ย 8 19 20 เรียงลำดับจำนวนเหล่านี้จากน้อยไปมากได้อย่างไรเอ่ย 11 14 13 เรียงลำดับจำนวนเหล่านี้จากน้อยไปมากได้อย่างไรเอ่ย
สนุกใช่ไหมคะ เจอกับน้องจุ๊บจิ๊บนะคะ น้องจุ๊บจิ๊บฝากมาบอกว่าให้นักเรียนได้ฝึกทำฝึกคิดให้เยอะๆนะคะ จะได้เก่งค่ะ วันนี้นะคะการเรียงลำดับจำนวนนะคะ นักเรียนต้องรู้เรื่องการเปรียบเทียบจำนวนก่อน จึงจะมาเรียงลำดับได้นะคะ การเปรียบเทียบจำนวนนักเรียนต้องเปรียบเทียบในหลัก 10 ก่อน ถ้าตัวเลขในหลัก 10 เหมือนกัน นักเรียนต้องมาดูที่หลักหน่วยถึงจะเรียงลำดับจำนวนได้นะคะ การเรียงลำดับจำนวนนะคะมีอยู่ 2 แบบค่ะ แบบที่ 1 คือการเรียงจากมากไปน้อยนะคะ แบบที่ 2 คือการเรียงจากน้อยไปมากนะคะ ฝึกทำฝึกคิดนะคะ นักเรียนจะได้เข้าใจนะคะ วันนี้ยังไม่จบแค่นี้นะคะครูสิจะฝากงานไว้ให้นักเรียนนะคะ คือเอกสารวิชาคณิตศาสตร์นะคะ หน้าที่ 9 นะคะ ฝึกคิดฝึกทำนะคะ จะได้เข้าใจนะคะ เจอกันในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ